ตาแมวดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับ แล้วก็ชุดสามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเป็นไพ่ได้เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนเลือกวิชุดหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างนะครับ โดยรวมก็ มีอะไรที่ไปที่สุดแล้วก็ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณพูดจาดีหน่อยครับ จิตใจข้นแข็งอ่อนโยนนิ่งรับรอง ปังสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นไงบ้างเนอะโดยรวมใช่ไหม มันก็อาจมีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ได้อยากให้ดูคุณราชดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องสินท่าบริสุทธิ์ใจเย็นและกล้าลุยต่อหมายรับรองปังแน่นอนเหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่สามารถนะครับ โดยรวมเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมมันอาจจะมีที่ drop ไปบ้างนะครับ แต่อยากให้ดูคุณด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงเก่งครับ และอย่าเครียดง่ายและศีลห้าบริสุทธิ์แล้วจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับ แต่ตีดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างชิ้นที่หนึ่ง สอง สามอันนี้อันไหนที่สุดนะครับ อาจจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับ เพราะอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจกับหมอนี่ สวัสดีครับ